ช่วงนี้พาทุกท่านนะคะมาดูโอกาสแล้วก็ทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจมากๆค่ะ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับตอนนี้เลยเพราะว่าภาวะดอกเบี้ยขาขึ้น
ค่ะ
ดอกเบี้ยในระดับสูงแบบนี้นะใครที่มองหาเรื่องของประกันสะสมทรัพย์ แล้วก็ป้องกันความเสี่ยงในการใช้ชีวิตด้วยนะคะไปติดตามกันเลยพี่แพรวันนี้พูดคุยมาฝากกันค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะในภาวะอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะคะหนึ่งในช่องทางการลงทุนที่น่าสนใจทั้งในการสร้างผลตอบแทนรวมไปถึงสามารถสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวได้นั่นก็คือประกันสะสมทรัพย์ละค่ะดังนั้นในวันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกความน่าสนใจนี้กันรวมไปถึงโอกาสการลงทุนใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะไปพูดคุยกันค่ะกับคุณนาตยาสุขุมรองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงานผลิตภัณฑ์ประกันธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนจะมาให้ข้อมูลกับเรากันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ภาพรวมอุตสาหกรรมประกันชีวิตนะคะสำหรับปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ภาพรวมอุตสาหกรรมประกันชีวิตเนี่ยตัวเลขก็ยังเติบโตอยู่นะคะ
ค่ะ
อย่างเบี้ยประกันโดยภาพรวมเลยทุกๆปีเนี่ยไซส์ของตลาดจะอยู่ที่ประมาณสัก หกแสนล้านนะคะ
ค่ะ
ถือว่าใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีการเติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะคะ มีแบบประกันหลากหลายรูปแบบที่ออกมาตอบโจทย์ลูกค้าตลอดเวลานะคะ อย่างในปีนี้นะคะผ่านไป ห้า เดือนแรก ห้า เดือนตอนนี้เนี่ยถ้าดูในภาพรวมเบี้ยเบี้ยทั้งตลาดเลยจะอยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าล้านนะคะ สำหรับเราเองธนาคารไทยพาณิชย์เราเป็นนายหน้าในธุรกิจประกันภัย
ค่ะ
จริงๆเราขายทั้งประกันชีวิตแล้วเราก็ขายทั้งประกันภัยด้วยนะคะ
อืม
ทีนี้ถ้าเรามาโฟกัสในเรื่องของประกันชีวิต
ค่ะ
ห้า เดือนแรกเนี่ยเบี้ยประกันรับใหม่ของเราอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าล้าน เราเติบโตอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้คือตัวเลขที่ประกาศมาล่าสุดเลยนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าหากว่าเราดูในภาพรวมของตลาดจริงๆอ่ะของประกันชีวิตเองอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สองแสน กว่าล้าน
ค่ะ
ถามว่าณขณะนี้เนี่ยถ้าเกิดเอ่อเวลาที่เราดูในในตัวเลขเนี่ยเราจะดูเป็นช่องทางเนาะเราดูเป็นช่องทางการขายผ่านตัวแทน
ค่ะ
ช่องทางการขายผ่านธนาคาร และช่องทางการขายอื่นๆ ถ้านับเฉพาะช่องทางการขายผ่านธนาคารนะคะ
ค่ะ
เบี้ย เจ็ดหมื่น กว่าล้านเราก็มี market share อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืมอยู่ในอัตราที่สูงมากนะคะ
ค่ะ ใช่ แล้วตลาดก็ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็อย่างที่เกริ่นไปให้คุณผู้ชมได้ทราบว่าในช่วงภาวะดอกเบี้ยขาขึ้น
ค่ะ
ความนิยมในการที่จะทำประกันชีวิตก็เพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆแล้วไม่ว่าจะดอกเบี้ยขาขึ้นหรือขาลงอะค่ะ
ค่ะ
แบบประกันที่เราออกไปในทุกๆครั้งอะค่ะ
ค่ะ
เราเน้นในเรื่องของการช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยง
อือฮึ อืม
นะคะ คือแบบประกันของประกันชีวิตเองเนี่ยหลักๆแล้วเราอาจจะแบ่งได้เป็นสามกลุ่มใหญ่กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่าให้ความคุ้มครอง
ค่ะ ค่ะ
ความคุ้มครองเนี่ยจะให้ความคุ้มครองทั้งชีวิต ความคุ้มครองทั้งในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
ความคุ้มครองในเรื่องของโรคร้ายแรงนี้เป็นต้น อันนี้จะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าให้ความคุ้มครอง
ค่ะ
หรือว่าแบบประกันตลอดชีพที่เราอาจจะเคยได้ยินอยู่บ่อยๆนะคะ
อืม
กลุ่มนี้คือกลุ่มคุ้มครอง
ค่ะ
แต่กลุ่มที่สองเนี่ยเราจะเรียกว่ากลุ่มแบบประกันสะสมทรัพย์
อะฮะ
นะคะ กลุ่มนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการออมเงินนะคะ
ค่ะ
ในตัวแบบประกันเองก็อาจจะเน้นในเรื่องของระหว่างทาง บางแบบออกมาแบบมีเงินคืน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการชำระเบี้ยเป็นช่วงระยะเวลาจนกระทั่งถึงจำนวนปีที่คืนเงิน เพราะฉะนั้นการออมเงินตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นอีกหนึ่งแบบประกันที่ให้ความคุ้มครองทั้งชีวิต และได้ในเรื่องของผลตอบแทนด้วย ส่วนกลุ่มที่สามอะค่ะ ก็จะเป็นแบบประกันชีวิตที่เอ่อออกมาได้รับความนิยมอยู่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ ถือว่าเป็นกลุ่มใหม่
ค่ะ
ก็คือเป็นแบบประกันที่เขาเรียกว่าประกันชีวิตควบการลงทุน
ค่ะ
อาจจะเรียกชื่อภาษาอังกฤษว่า Unit Link นะคะตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดอยู่สามกลุ่มใหญ่
อือฮึ ค่ะและถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะลงทุนในประกันสะสมทรัพย์ในช่วงครึ่งปีหลัง
ค่ะ
มีผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจมาฝากกันบ้างไหมคะ
เราเพิ่งออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มานะคะ เอ่อ วันที่เจ็ดเดือนเจ็ด
ค่ะ
เรียกว่าวันดีเดือนดีเลยนะคะจำง่ายๆเลยนะคะ
อา ค่ะ
แบบประกันก็ออกแบบมาให้สอดคล้องกับวันที่เราออกนะคะ
ค่ะ
ชื่อว่าประกัน Triple Seven
ค่ะ
หรือว่าจะเรียกชื่อเล่นก็ได้นะคะ เรียกว่าประกัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด
อา
นะคะเวลาที่ไปดูโบรชัวร์หรือว่าเดินเข้าไปตามสาขาของเราอะค่ะ จะเห็น
ค่ะ
เอ่อ ประกันแล้วก็มี เจ็ดสาม ตัว อันนี้คือผลิตภัณฑ์ประกันน้องใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
Triple Seven ตัวนี้ค่ะเอ่อมีจุดขายจุดเด่นหลายๆอย่างเลย เป็นหนึ่งในแบบประกันที่อยู่ในตระกูลที่เรียกว่าประกันสะสมทรัพย์นะคะ
อือฮึ
อย่างแรกเลยค่ะชำระเบี้ยสั้นนะคะ
ค่ะ
ชำระแค่เจ็ดปีเท่านั้นนะคะ แล้วก็คุ้มครองยาวจนกระทั่งถึงอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าในแต่ละช่วงปีเนี้ย เอ่อ ทันทีที่ซื้อปุ๊บเนี่ยก็ได้รับความอุ่นใจเลยว่าคุณอาจจะต้อง เอ่อ มีในเรื่องของแบบประกันที่เอามาช่วยบริหารความเสี่ยงเนี่ยยาวจนแทบจะ เอ่อ ตลอดชีวิตใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็แบบประกันตัวนี้ค่ะ เรารับประกันในทุกช่วงอายุนะคะ
ค่ะ
ทุกเพศทุกวัยเหมาะมากนะคะ
ค่ะ
สามารถทำประกันได้ตั้งแต่อายุหนึ่งวันจนกระทั่งถึงหกสิบปี
อะฮะ
จะเห็นได้เลยว่าหูตลอดแทบแทบจะทุกช่วงชีวิตอะทำได้เลย
ค่ะ
หนึ่งวันนี้เพิ่งคลอดออกมาเนาะเป็น
อือฮึ
เป็นทารกอะคลอดมาหนึ่ง
อาเริ่มต้นออมเงินได้แล้วอะ
ใช่ เริ่มต้นออมได้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็อย่าง
ค่ะ
อย่างในบางทีเนี่ยเวลาเด็กคลอดออกมาใหม่เนี่ย บางที เอ่อ อาจจะได้รับในเรื่องของซื้อทองให้เป็นของขวัญใช่ไหมคะ แต่ว่าอย่างกรณีอย่างเงี้ย ถ้าเราอ่ะอยากจะวางแผนให้เขาไปตลอดชีวิตอ่ะ
ค่ะ
การให้ประกันที่เหมาะสมกับเขาอ่ะ หรือสร้างความอุ่นใจเนี่ย มันเป็นของขวัญที่ดียิ่งกว่าอีก ใช่ไหมคะ รักใครให้ซื้อประกันอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
คุ้มครองเขาตั้งแต่วันแรกที่คลอดเลยเนาะ จนกระทั่งถึงอายุ
ค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด ปีเลยอ่ะ คือซื้อทีเดียวหายห่วงเลย
อ๋อ ค่ะ
อันนี้คือกลุ่มที่อายุรับประกันที่กว้างมากนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะ ใครๆก็ทำได้นะคะ
อือฮึ
แล้วก็ จุดเด่นถัดมาเลยนะคะแบบประกันสะสมทรัพย์เนี่ยเราเน้นในเรื่องของเงินคืนทุกปี
ค่ะ
เงินคืนก็คืออย่างสมมติว่าเราทำทุนซื้อทุนเอาไว้ยกตัวอย่างซื้อทุนไว้หนึ่งล้านบาท
ค่ะ ค่ะ
ทุนหนึ่งล้านเนี่ยเราจะได้เงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีแปลว่าจะมีเงินที่เอ่อ
ค่ะ
cash out ออกมานะคะเป็นกระแสเงินสดกระแสเงินสดรับของของผู้ที่ทำประกันนะคะ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนหนึ่งล้านแปลว่าได้เงินคืน หนึ่งแสน
อือฮึ
นะคะคือสิ้นปีกรมธรรม์ที่หนึ่งเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงอายุเจ็ดสิบหกได้คืนทุกปียาวไปเลยค่ะทุนหนึ่งล้านได้คืน
ค่ะ
หนึ่งแสน ทุกปีเลยนะไม่มีปีไหนเว้นเลยนะ
อืม
ถึงเจ็ดสิบหกเรียกว่าตลอดอายุกรมธรรม์เลย
ค่ะ
พอครบอายุเจ็ดสิบเจ็ดปุ๊บก็ได้รับในเรื่องของเงินครบกำหนดเป็นเงินก้อนคืนไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นนะตัวนี้ใครจะใช้สำหรับประยุกต์ในเรื่องของการวางแผนเกษียณหรือว่าเงินคืน
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ มาทุกปีเนี่ยใครที่ มีความสามารถในเรื่องของการลงทุนเนาะเอาไปทำ
ค่ะ
reinvest เอาไปต่อยอดในเรื่องของการที่จะสร้างในเรื่องของผลตอบแทนเพิ่มเติม
ค่ะ
ก็ได้ด้วยหรือใครที่วางแผนเพื่อที่จะเอาเงินไปใช้ในไลฟ์สไตล์ของตนเองเอาไปท่องเที่ยวนะคะเอาไปดาวน์รถอะไรอย่างนี้เป็นต้นตรงนี้เงินคืนก็จะช่วยเราในเรื่องของกระแสเงินสดนะคะ
อืม
นอกจากนั้นนะคะความคุ้มครองแบบประกันสะสมทรัพย์นี้มีความพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
ปกติเวลาที่เราซื้อทุนเท่าไหร่อะค่ะเสียชีวิตเนาะเสียชีวิตปกติเนี่ยในในสาเหตุทั่วๆไปเลยไม่ว่าจะเจ็บป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็จะได้ทุนคืนสมมติว่าทำทุนทำทุนล้านนะคะก็ได้ก็ได้ตามทุนคืนแต่ว่าแบบประกันตัวนี้ค่ะเราคูณสองให้กรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
ค่ะ อืม ค่ะ
สมมติว่า ถือแบบประกันไปช่วงระยะเวลาหนึ่งเวลาที่เสียชีวิตจากทั่วไปอาจจะได้คืนตามทุนยกตัวอย่างหนึ่งล้านบาทแต่ถ้าหากว่าพิสูจน์ได้ว่าเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ยคูณสองก็คือได้กลายเป็นสองล้านบาท
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
อันนี้คือไม่ต้องไปทำ พี เอ เพิ่ม
อะฮะ
แต่ว่าเราคูณให้เลยนะคะคูณให้เลยเป็นสองเท่าก็เรียกว่าช่วยในเรื่องของ
ค่ะ อืม
เอ่อแบ่งเบาค่าใช้จ่ายเนอะจากเหตุที่ไม่คาดฝัน
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเรามองว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดไม่มีใครวางแผนมาก่อนนะคะแต่เราสามารถบริหารจัดความจัดการความเสี่ยงได้โดยการซื้อแบบประกันที่เหมาะสมนะคะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะแบบประกันนี้ทำง่ายมาก
อือฮึ ค่ะ
ไม่ต้องตรวจสุขภาพแล้วก็ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพด้วยนะคะคือใครที่อาจจะบางทีกังวลว่าเอ๊ะเราป่วยเรามีโรคประจำตัวเราอาจจะทำประกันไม่ได้
อา ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แบบประกันนี้เราไม่มีคำถามสุขภาพใดๆนะคะขอเพียงแค่อายุหนึ่งวันถึงหกสิบปีก็ทำได้
อะฮะ ค่ะ
และเรื่องของเบี้ยประกันนะคะเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย หนึ่งแสนบาทตามประกาศของกรมสรรพากรค่ะ
โอ้โฮ ถือเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากๆนะคะ เป็นทั้งโอกาสในด้านการออม เป็นทั้งการที่สามารถนำมา reinvest ใหม่จากกระแสเงินสดที่ได้รับอย่างต่อเนื่อง หรือแม้กระทั่งช่วยในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงในด้านการใช้ชีวิตด้วย ดังนั้นค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจประกัน Triple Seven นะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาทั่วประเทศแล้วค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณนาตยามากนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ย้ำกันอีกทีนะคะใครที่สนใจเรื่องของประกันสะสมทรัพย์ตัวนี้ก็เดินเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาเลยค่ะ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร